สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องทางของ NakhonsiStation ครับวันนี้ครับผมอยู่กับทางดร.คนึงนิตหนูเช็คนะครับแล้วก็คุณมนตรีไกรสิทธิ์นะฮะซึ่งเรื่องราวที่เราจะมาร่วมพูดคุยกันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการมาตะลุ่มน้ำนะครับซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือนะฮะของมหาลัยนะครับกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนและเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆของ3จังหวัดนะที่อยู่ในโซนของลุ่มน้ำโครงการนี้เป็นมายังไงเบื้องต้นเนี่ยผมขออนุญาตเรียนถามอาจารย์กุ้งก่อนละกันครับว่าเป็นมายังไงครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ โครงการนี้นะคะมาจาก งานวิจัย
อืม
ของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ของงบประมาณไปยังสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการโลจิสติกท่องเที่ยวค่ะ เริ่มจากการท่องเที่ยวก่อนค่ะ
อืม
แล้วเอาเรื่องของโลจิสติกการตลาดและเทคโนโลยี
อืม อืม
มาบูรณาการร่วมกันนะคะระหว่างศาสตร์ทำให้เราเกิดแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ค่ะ
อืมอืม ครับ
ซึ่งเราเริ่มจากจังหวัดพัทลุงก่อนนะคะ
อืม
เริ่มมาที่แอปพลิเคชันมาตะเมืองลุงนะคะถ้าเคยได้ยินนะคะ
ครับ ครับ
และหลังจากที่เราได้นำเสนอสื่อของมาตะเมืองลุงนะคะ ก็ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติก็ให้งบประมาณต่อให้เราขยายต่อพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบค่ะ
อืม อืมครับ
ซึ่งพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบประกอบด้วยพื้นที่ 25 อำเภอ 3 จังหวัดค่ะ ก็จะมีจังหวัดพัทลุง
อืม
11 อำเภอคือทั้งจังหวัด
ครับ
นะคะ แล้วก็จังหวัดสงขลา 12 อำเภอค่ะจาก 16 อำเภอนะคะและก็จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ ครับ อืม
2 อำเภอค่ะ ก็คืออำเภอชะอวดกับอำเภอหัวไทรค่ะ
อืม ครับ
เราก็เลยจากมาตะเมืองลุงเราเป็นมาตะลุ่มน้ำค่ะ
ครับ
และเราได้ สร้างสื่อในเรื่องของเทคโนโลยีภายใต้ คอนเซปต์ของการบริหารจัดการโลจิสติกท่องเที่ยวซึ่งมีองค์ประกอบ
ครับ
3 ด้านก็คือด้านกายภาพ
อือฮึ
นะคะ ด้านข้อมูลข่าวสาร
ครับ
และก็ด้านการเงิน
ครับ
จากองค์ประกอบทั้ง 3 อย่าง เรามารวมกันว่าการสื่อสารสำคัญที่สุด และปัจจุบันเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็สังคมออนไลน์
อืม
สื่อโซเชียล
อืมยังไงก็มาครับ
สำคัญมาก เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ ชุมชนต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ตัวเอง
อือฮึอือฮึ
เพราะเราก็เลยสร้างฐานข้อมูลหลังบ้าน
ครับ
ที่ให้ชุมชนสามารถไปป้อนข้อมูลของตัวเองได้ภายใต้หลังบ้านของแอป ซึ่งเราเรียกว่าแอดมิน
อืมอืม อืมอืม
เราจะมีทั้งแอดมินกรุ๊ปและแอดมินใหญ่
อืม อือฮึอือฮึ
นะคะโดยที่เราจะตั้งสิทธิ์ให้ตามลำดับ
อือฮึ ครับ
นะคะ จนพัฒนามาสู่การที่เราเชิญตัวแทนของแต่ละจังหวัด โดยที่เราดูว่าตัวแทนแต่ละจังหวัดที่จะเป็นตัวแทนของนักวิจัยหลังจากที่งานวิจัยเสร็จสิ้นแล้ว
อืม ครับครับ ครับ
นะคะ ให้มาเป็นตัวแทนนำความรู้มาสู่ชุมชน
อืม
ก็มีตัวแทนของแต่ละจังหวัดเป็นโหนดภายใต้มาตะลุ่มน้ำ
ครับ ครับผม
ซึ่งแพลตฟอร์มมาตะลุ่มน้ำก็จะมีทั้งในส่วนของเว็บไซต์แอปพลิเคชัน
อือฮึ
YouTube เพจ Facebook และล่าสุดค่ะ
อือฮึ อือฮึ
LINE OA
ครับ อืมอืม
เพราะว่า LINE คนไทยเราใช้เยอะ
ครับ
นะคะ ส่วนหนึ่งเราอยากให้คนไทยช่วยประชาสัมพันธ์กัน
ครับ
เราก็เลยสร้างระบบ LINE OA ภายใต้คำว่ามาตะลุ่มน้ำด้วย
อืมครับ
นะคะ และเราก็ถ่ายทอดให้กับตัวแทนของจังหวัดจังหวัดละ
อือฮึ อือฮึ
4-5 คน
ครับ
3 จังหวัดมาอบรมร่วมกัน
ครับ
และเราสอนเขาให้เปิด LINE OA
อืมครับ
พอจาก LINE OA เราเปิดให้เขาเปิด My Shop
ครับ
ค่ะ แล้วให้เขาเอาความรู้ที่เราถ่ายทอด
อือฮึ
มาอบรมให้กับสมาชิกในแต่ละจังหวัด
ก็เป็นการ Train the Trainer
ใช่ค่ะ Train the Trainer เลยค่ะ
ครับ ครับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้เพื่ออะไรครับ
เพื่อการสนับสนุนการท่องเที่ยวชุมชน
อืม
เพื่อการกระจายรายได้สู่ชุมชน
ครับ
และเพื่อให้เขาสามารถที่จะเป็น brand ambassador ของตัวเอง
อือฮึ
ได้ด้วยตัวชุมชนเอง ไม่มีใครรู้เรื่องชุมชนเท่ากับชุมชนค่ะ
อืม อืมโอเค
และเราได้ซื้อ ระบบของ Google Translate ไว้ 10 ภาษา
ครับ
รองรับเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของเรา เพราะฉะนั้นคนทั่วโลก
อื ม ครับ
สามารถที่จะอ่านข้อมูลของร้านค้าต่างๆ ได้ผ่าน Google Translate
แล้วก็เข้าถึงได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ อา
แล้วก็หน่วยงานภาครัฐสามารถที่จะดึงข้อมูลหลังบ้าน สถิติการเข้าใช้ หรือว่าพฤติกรรมของนักท่องเที่ยว
ครับ
หรือบุคคลทั่วไปที่เข้าใช้ ไม่ว่าจะเป็นแอป ไม่ว่าจะเป็น LINE OA เรามีสถิติเก็บไว้
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นข้อมูล
สามารถ plug API ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมโอเคสามารถเชื่อมโยงในเรื่องของข้อมูลกันได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
อา โอเคงั้นเรารู้ที่มาที่ไปแล้วคราวนี้เรามาคุยกับ ผู้ประกอบการดูบ้าง
อาค่ะ
เราคุยในส่วนของมหาลัยมหาลัยจะบอกเออมันดีอย่างโน้นดีอย่างงี้เอา fact ความจริงเลย
ครับ
เป็นยังไงโครงการนี้คุณชายเอ๊ยคุณใหญ่นะคุณน้องใหญ่ขอโทษ
คุณใหญ่แห่งความบายใจค่ะ
คุณน้องคุณใหญ่ จากความบายใจเนี่ยเข้าร่วมโครงการนี้ได้ผลลัพธ์อะไรยังไงบ้างครับ
ก็ เอาตามที่เราเดินมาก็คือเราแรกเริ่มเดิมทีเราทำท่องเที่ยวเชิงเกษตร
อืม
ทำมาจากความอยากกลับมาอยู่บ้าน
อืม
นะครับแล้วก็ การกลับมาอยู่บ้านก็ต้องมีอาชีพ ต้องมีรายได้
อืม
ก็เลย ไปร่วมกับท่องเที่ยวจังหวัด
ครับ
เราก็ทำมาสักพักหนึ่งก็ มีโครงการของอาจารย์เข้ามาซึ่
ครับ
งเรามองว่าอาจารย์เนี่ยเป็นจิ๊กซอว์อีกหนึ่งตัวใช่ไหมครับที่เดินเข้ามาเครือข่าย
อืม
ง่าย มาบริหารจัดการเรื่องเส้นทางการท่องเที่ยวจากอีกที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง
ครับ อืม
ก็เรามองว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับเครือข่ายที่สร้างโอกาสให้เราได้ขายผลิตภัณฑ์
ครับ
น้องๆได้ปล่อยของกัน
ครับ
ได้มีพื้นที่แสดงความสามารถก็ทุกคนในเครือข่ายก็มีความสุขกับตรงนี้แล้วก็คาดว่าต่อไปข้างหน้าจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นครับผม
ครับผมต้องเรียนอย่างนี้ของคุณ ใหญ่เนี่ยอยู่ที่หัวไทรเนาะ
หัวไทร
นะครับมาความไว้ใจอยู่ที่หัวไทรนะครับ
ค่ะ
นั้นพอเราเข้าได้ไปเรียนรู้คาดว่ามันจะได้ผลลัพธ์ตอนนี้เราเข้ามาระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
เราได้เรียนรู้อะไรยังไงบ้างแล้วเอาไปต่อยอดยังไง
ครับจริงๆแล้ว เครือข่ายเราจะมีเครือข่ายต้นแบบอยู่4ฟาร์ม
ครับ
สุขนิยมฟาร์มความสุขมีฟาร์มใบใจพระเพลินฟาร์ม
ครับ อือฮึ
4คนต้นแบบนี้เป็นเด็ก gen ใหม่
ครับ
ใช่ไหมครับเรามานั่งคุยกันสักพักพอโครงการเข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับ
อืม
เราก็สามารถเชื่อมโยงต่อยอดมีการ ถ่ายภาพเพื่อโพสต์มีหน้าเพจมีอะไรฮะ ก็คนจะเริ่มรู้จักมากขึ้น
ครับ
จากที่ไม่รู้จักเลย
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วอาจารย์ก็เอา LINE OA มาต่อยอดอีกทีเราก็มองว่า
อือฮึ
เราก็เฮ้ยมันเป็นความรู้ใหม่ที่เราไม่รู้เลยว่าโหคนเข้าถึงได้เยอะขนาดนั้น
ครับ
เราก็ เล่นแต่เพจเล่นแต่ Facebook เนาะ
อืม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 
จริงๆแล้ว LINE OA นี่มีประโยชน์มีค่ามหาศาลที่เราสามารถเอารายละเอียดพวกนี้ส่งต่อให้กับชุมชน
ครับ
เพื่อแบ่งปันให้ชุมชนได้มีโอกาสเพิ่มช่องทางการขายสร้างรายได้ให้กับ
ครับ
ครัวเรือนทั่วๆไปครับ
ครับครับผมทีนี้วกกลับมาที่อาจารย์อีกหนึ่งประเด็นคำถาม วัตถุประสงค์ในเชิงของมิติของการท่องเที่ยวหรือมิติของชุมชนมิติของทางด้านเศรษฐกิจทางมหาลัยมองไว้ยังไงครับสำหรับโครงการนี้
ค่ะโดย หลักของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่เรานะคะเราก็มีแนวนโยบายที่เอาความรู้สู่ชุมชนอยู่แล้วและในการครั้งนี้ค่ะครั้งนี้เราอบรม
ครับ อืม
LINE OA ซึ่งเดี๋ยวเราผูกระบบหลังบ้าน ชาวบ้านชุมชนคีย์ข้อมูลผ่าน LINE มันก็จะลิงก์ไปที่เว็บไซต์โดยอัตโนมัตินะคะ
อือฮึ อืมอืม
ซึ่งเว็บไซต์ก็เชื่อมกับแอปพลิเคชัน
อืม
และเดี๋ยวหลักสูตรต่อไปเราก็จะอบรมในเรื่องการสร้างเส้นทางท่องเที่ยวแนะนำนักท่องเที่ยวผ่าน
อืม อืม
แอปพลิเคชันให้กับชุมชน
อือฮึอือ ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราจัดทริปจำลองนะคะให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวจริงๆในพื้นที่ 3 จังหวัด
อืม ครับ ครับ
ล่าสุดเราก็จะมีทริป3เมือง3น้ำ3หาด
เป็นที่ไหนยังไงครับ
เพราะว่าพอพูดถึงพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบ ซึ่งเราเป็น1ใน117ที่พื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบทั่วโลก
อืม
เราเป็นหนึ่งในนั้นนะคะและการที่เป็นลุ่มน้ำทะเลสาบประกอบด้วย3น้ำค่ะ
ครับ อืม
เพราะ3เมืองเมืองนครเมืองพัทลุงเมืองสงขลา
อืม อืม
เราก็จะมี keyword ของพัทลุงก็เริ่มจากมาตะเมืองลุงใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะของนครมานินคร
มานี่นครมานี่มานี่เออครับ
มานินคร
ครับมานี่นครครับ
ค่ะแล้วของสงขลามาเดสงขลา
มาดิเออมาดิ
มาเดสงขลา
ครับอืม
ค่ะ 3มา3เมืองใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็3หาด
หาดอะไรอืม
สงขลาหาดสมิลา
อาครับ
นครศรีธรรมราชหาดจันแจ้งค่ะ
ว้าวครับ
ค่ะแล้วก็พัทลุงหาดแสนสุขลำปำ
หาดแสนสุดลำปำโอเคครับอืม
ใช่ค่ะ สามน้ำก็น้ำกร่อยน้ำจืดน้ำเค็มรวมกันก็เป็นลุ่มน้ำทะเลสาบซึ่งมีวัฒนธรรมแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติที่มีความเฉพาะ
อืม อืมอืม ครับ ครับ
แล้วก็มี อาหารที่เป็นเฉพาะของสามเมืองนี้ด้วย
อืม
ของนครศรีธรรมราชก็เป็นปูสามน้ำนะคะ
ว้าวครับ
ค่ะก็จะมีทั้งปู ป
ปูดำปูเนื้อปูไข่ปูนิ่ม
ู ดำ ค่ะ
อืม
ก็เป็นปูสามน้ำเพราะว่าพิเศษกว่าที่อื่นเพราะสามน้ำรวมกัน
ครับ ครับ
ของพัทลุงก็เป็นกุ้งสามน้ำ
ครับ
นะคะแล้วก็ของสงขลาก็เป็นปลาสามน้ำ
ว้าวอืม
นะคะก็เป็นสามเมืองสามน้ำสามหาด
ครับ เพราะฉะนั้นในมิติของนางมหาลัยก็เป็นการสนับสนุนให้ทางชุมชนเองเนี่ยมีความรู้ติดอาวุธทางความรู้นะครับแล้วก็เอาสรรพศาสตร์มาทำให้ตัวชุมชนเองเนี่ยมีทักษะในการที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นการดึงดูดเนาะดึงดูดในส่วนของที่เป็นกลุ่มลูกค้าเข้ามากลุ่มนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ ค่ะสร้างความเป็นอัตลักษณ์ของเขาเองค่ะ
เป็นอัตลักษณ์ใช่ก็เป็นการกระตุ้นภาคเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับรากหญ้าระดับชุมชน
ใช่ใช่ ค่ะ
ทีนี้ในโหมดของที่เป็นชุมชนเองล่ะครับได้ประโยชน์อะไร
ครับผมก็ถือว่าได้ประโยชน์โดยตรง
อืม
นะครับเพราะว่าชุมชนเราจะไม่เก่งเรื่องโซเชียลมีเดีย
อืมอืม
เราจะเก่งเรื่องผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญา
อืม อืม
แล้วก็เกี่ยวกับอาหารปลอดภัยอะไรพวกนี้
ครับ
ช่องทางการขายแล้วก็ด้านการตลาดเราจะไม่เก่งอาจารย์ก็จะเอา
อืม
โครงการวิจัยมาเติมเต็ม
อืมอืม
เราก็สามารถ ดึงสินค้าชุมชนนะครับแล้วก็สร้าง แพคเกจจิ้งให้มันดีขึ้น
ครับ
เพื่อไปใส่ในช่องทางอันนี้ครับผมครับ
ครับผมโอเค
ค่ะ
ได้ประโยชน์จริงๆจังๆได้ลองทำกันหรือยัง
ก็ ที่ทำมาระยะหนึ่งนะครับขายได้แล้ว
ว้าว
นะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวที่เรา
ครับ
แล้วก็เริ่มไปแล้วก็เรียกว่ากลุ่มแพรกเมือง
ครับ
เราก็เริ่มทำเสร็จแล้วเราก็ โปรโมทผ่านหลายๆช่องทางมาตะลุ่มน้ำด้วยก็ไปอยู่ใน
อืม
Shopee แล้วเหมือนกัน
ครับ
ครับผมเกิดแล้วเหมือนกันครับผมก็มีชาใบใจชากระท่อม
ครับครับ อืมอืม
น้ำพริกปูนาอะไรพวกนี้ก็เข้าไปอยู่ในแอปแล้วเหมือนกันครับผม
อืม ครับครับเพราะฉะนั้นก็คือชุมชนก็ได้ความรู้จากทางรั้วมหาลัยเป็นการ
ครับ
ใช่
เชื่อมต่อกันเนาะนะครับเอาคืนความรู้จากมหาลัยมาสู่ชุมชนชุมชนเองก็พัฒนาตัวเองคืนสินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับกลุ่มผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
ครับ
<coughs> สุดท้ายอยากให้อาจารย์อยากให้ทางคุณใหญ่เชิญชวนพี่ๆน้องๆครับ ทั่วประเทศมาเที่ยวในเขตลุ่มน้ำอะไรต่างๆครับ
ค่ะ ก็ในส่วนของพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบนะคะที่ตอนนี้เราจากเริ่มต้นที่ร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยหาดใหญ่กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตอนนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะคะซึ่งเราเอาทั้งองค์ความรู้ที่มีความแตกต่างกันนะคะและเราเอาความเป็นอัตลักษณ์วัฒนธรรมพื้นที่ธรรมชาติของพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบมายกระดับเพื่อให้คนทั่วโลกได้รู้จักต่อไปนะคะเราอยากให้ใครก็ตามที่มาประเทศไทยต้องวางเป้าหมายว่าต้องมาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ลุ่มทะเลสาบแล้วเขาจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมโนราที่ทั้ง3จังหวัดก็มีเหมือนกันหนังตะลุงก็มีเหมือนกันสินค้ากระจูดนะคะก็มีเหมือนกันด้วยความที่เขาเป็นวัฒนธรรมเดียวกันและเขาอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบที่มีความเป็นอัตลักษณ์แล้วก็ทุกคนจะต้อง
อืม
ต้องรู้สึกประทับใจถ้ามาเที่ยวพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบด้วยการเรียนรู้ความหลากหลายที่เหมือนกันแต่มันมีแอบต่างกันของ3เมือง3น้ำ3หาดค่ะ
อืม เป็นอีกหนึ่งกิมมิคอ่ะเชิญคุณใหญ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ในส่วนภาคประชาชนนะครับ เรามีอาหารพื้นถิ่นนะครับ ในโซนนี้ครับเราเรียกว่าโซนลุ่มน้ำในเขตนี้เราปลูกผลไม้ผลไม้จะหวานมาก เลี้ยงปูเนื้อปูจะหวานมาก
อืม อืมอืม
นะครับมะพร้าวน้ำหอมเอามาทำกาแฟโมกาพอตก็จะรสชาติไม่เหมือนใคร
อืม ครับ
นะครับ ในด้านวัฒนธรรม เรามีพระพุทธรูปทองคำที่วัดคลองแดน
อืม อืม
นะครับ เรามีประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็มีตำนานชื่อว่าหลาดคลองแดน นะครับ วัดบ้านด่านอะไรพวกนี้เราเอามายึดโยงกับ 2-3 ฟาร์มที่เรามีอยู่ สุขนิยมฟาร์มฟาร์มสุขมีนะครับฟาร์มใบใจแล้วก็พร้าวเพลินฟาร์มก็จะมาเพลิดเพลินกับ
อืม อืม
การแต่งฟาร์มข้างบ้าน แล้วก็ รังสรรค์เมนูออร์แกนิกครับอาหารปลอดภัยกันครับผม
ครับ ครับ
ก็มาฟังเรื่องราวจากน้องๆที่ว่ากระทบ พิษโควิดมาทำเกษตรข้างบ้าน แล้วทำให้เกิดรายได้ยังไงรายได้แบบไหนจากช่องทางไหนบ้างก็จะมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายครับผม
ครับผม
อยากให้มากันเยอะๆ
ก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับนี่แหละครับเอาเข้าจริงๆเนี่ยคำว่ามาตะลุ่มน้ำเนี่ยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับมันไม่มีคำว่าจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มันไม่มีโซนนะมันจริงๆมันไม่มีโซนโลกเราไม่ได้มีโซนไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ
ใช่ ใช่
เราเป็นการแค่ ตั้งชื่อมันขึ้นมาแค่นั้นเอง
อยากบอกว่าคำว่ามาตะมีที่มานะคะ
เชิญครับ อืม มาจาก
ตอนแรก คุยกันค่ะว่าจะเป็นมาตะมาตะใช้ภาษาถิ่น
อือฮึ
เราลงตัวว่ามาตะรู้สึกว่าแบบชวนเชิญชวนแล้วก็เราแนะนำนักท่องเที่ยวต่างชาติเราเคยชวนนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยว
อือฮึ ครับ ครับ
มาตะก็คือ welcome
อ๋อ
welcome คือชวนเชิญ welcome
โอเค โอเคโอเคนะครับงั้น welcome นะครับเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวนะครับในโซนของที่เป็นลุ่มน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงเนาะจังหวัดสงขลาและก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะ หมดโควิดแล้วออกมาเที่ยวกันนะครับออกมาช่วยกันในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเที่ยวออกมาสนับสนุนสินค้าชุมชนนะครับผ่านโครงการดีๆอย่างนี้ครับวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ